สวัสดีค่ะ Katai Mom Story Sweden จ้าพี่น้องมื้อนี้พี่แม่ไทยมีเรื่องอ่ามาเล่าสู่กันฟังมีสูตรเด็ดเคล็ดลับของการ ทำยังไงให้ผู้ชายทำยังไงให้ฝรั่งติดมาบอกเป็น วิทยาทานเป็น ความรู้เล็กๆน้อยๆเท่าที่ปัญญาอันน้อยนิดของแม่ไตมีไปฟังกันในคลิปเลยจ้า สวัสดีค่ะ Katai Mom Story จ้ามื้อนี้มาอีกเช่นเคยนะพี่น้องมื้อนี้แม่ไตมีอืมเคินว่าอย่างสี่หาอย่างสำหรับการใช้ชีวิตในต่างประเทศแล้วก็สำหรับการทำให้ผู้ชายรักผู้ชายหลงมีอย่างบ้างไปเบิ่งกันเลยนะคะ ข้อหนึ่งพี่น้อง เป็นตัวของตัวเอง เป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุด นะพี่น้องนะเออการเป็นตัวของตัวเองนี่ก็บ่แม่นว่าอันอันอยากเฮ็ดอีหยังก็เฮ็ดอยากอันอันจากนอนตีลังกาอยากขาขึ้นฟ้าอีหยังนี่พี่น้อง คือคำว่าการเป็นตัวของตัวเองนี่คือ อันเขาสิว่าอย่างพี่น้อง คือบ่ต้อง fake บ่ต้อง fake บ่ต้อง แอ๊บแบ๊ว บ่ต้อง ไม่ต้องดัดแปลงไหมพี่น้อง เป็นตัวของตัวเอง เป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุด คือเจ้าเป็นคนร่าเริงแจ่มใสแบบไหนก็ทำให้มันเหมือนเดิมทำให้มันเป็นปกติทำให้มันทำให้ ผู้ชายรู้สึกว่าถ้าเขามาอยู่ใกล้ๆแล้วเขารู้สึกว่าเขา enjoy เขามีความสุขแล้วก็เขาแบบ เออ ผู้หญิงคนนี้บ่ได้ fake นี่หว่า ผู้หญิงคนนี้บ่ได้ตอแหลนี่หว่าอหย่างนู่นนี่นั่นนะพี่น้องไปลองเฮ็ดเบิ่งนะคะ แล้วก็ข้อสองพี่น้อง บ่ต้องตามบ่ต้องจิกบ่ต้องเล่าหรือบ่ต้อง อืม อยู่สวยๆ อืม อยู่สวยๆ อยู่สวยๆ สวยเลิศเชิดจริงของเฮาแหละพี่น้อง คือหันเทียผู้ชายฝรั่งคือผู้ชายบ่แม่นว่าแต่ฝรั่งพี่น้อง ผู้ชายทั่วๆไปนี่แหละ เขาจะไม่ชอบที่ผู้หญิงตามจิกตามจิกโทรจิกโทรจิกตามจิกส่งข้อความจิกนู่นนี่นั่น ส่งพองามๆกรุบกริบกรุบกริบนะคะ อันนี้คือ อันนี้คือลองเฮ็ดมาแล้ว ได้ผลมาแล้วนะคะเออข้อสามพี่น้อง ห้ามเช็คโทรศัพท์อะไรใด ๆ ทั้งสิ้น พี่น้อง พี่น้องเชื่อบ่แม่แต่มาอยู่นี่ปีที่สิบแม่แต่บ่เคยเช็คโทรศัพท์สามีอะไรใด ๆ ทั้งสิ้นพี่น้อง แต่ว่าก็คือสินอกใจอยู่กับผู้จักพี่น้อง แต่ว่าก็คืออันนี้ก็คืออยู่ได้ก็อยู่อยู่ไม่ได้ก็ say bye bye กันนะคะ พี่น้องเขาสิเป็นยังสี่ฝรั่งหรือว่าคนทั่วๆไปนะพี่น้องแม้แต่จะไม่ตามจะไม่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 เช็คจะไม่ค้น จะบ่อีหยังทั้งสิ้น อืมจะบ่อีหยังทั้งสิ้นพี่น้อง อืมแต่ว่า อันนี้ก็คือบอกซื่อๆนะพี่น้องคันหมู่เจ้า รับได้คือหมู่เจ้า ชอบคือหมู่เจ้าอีหยังตรงนี้ก็คือ ก็คือรับ ก็คือโอเคในข้อนี้นะพี่น้องเนาะเออฮอดใส่แล้วพี่น้องฮอดข้อสามข้อสี่พี่น้อง ข้อสี่อยู่ด้วยตัวเองให้มันได้ เออ ไม่ใช่ว่าพึ่งพาตัวเองนะพี่น้อง พึ่งพาตัวเองให้มันได้อยู่ด้วยตัวเองให้มันได้ คือบ่แม่นว่าขอเงินขอเงิน ขอเงิน ขอเงินแล้วก็ขอเงิน อะไรก็เธอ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 แล้วก็เธอดีพี่น้องฝรั่งเขาสิเป็นสไตล์อืม ชิวๆนะพี่น้อง ชิวๆซอยเหลือตัวเอง เจ้าต้องซอยเหลือตัวเอง เจ้าต้องอยู่ตัวเองให้มันได้ เจ้าต้องเป็นคน เออ ช่วยเหลือตัวเองให้มันได้ว่าซั่นตัวพี่น้อง เออ อันนี้ก็คือจะเป็นในสิ่งที่ผู้ชายมักพี่น้อง เออ ง่ายๆผ่านไปนะพี่น้อง แล้วข้อห้าข้อสุดท้าย เขาสิเอิ้นว่าอีหยังพี่น้องแบบ เออ เราเราในฐานะที่เป็นผู้หญิงไทย เราในฐานะที่เป็นผู้หญิงที่เขาเอิ้นว่าอย่างพี่น้องที่มีความอ่อนโยน มีความ มีความกุลสตรีเนี่ยพี่น้อง ผู้หญิงไทยหรือผู้หญิงเอเชียลอยทั้งลอยพี่น้องฝรั่งหรือว่าผู้ชายนี่สิแพ้ความเป็นกุลสตรีสิแพ้ความดีของเฮาไหมพี่น้อง เออ ซึ่ง ถามหาจากผู้หญิงฝรั่งหรือผู้หญิงทั่วโลกหรือผู้หญิงประเทศอื่น บางที่เขาสิบ่มีในตรงนี้ พี่น้อง การปฏิบัติพัดสีการดูแลเอาใจใส่นวดเล็ก ๆ น้อยๆกรุบกริบพอน่ารักนู่นนี่นั่นเฮ็ดกับข้าวอ่ะนู่นนี่นั่น อันนี้เป็นสิ่งที่ มัดใจประเทศใดโลกใดก็ตายนำผู้หญิงไทยเฮาพี่น้อง อันนี้ก็คือเป็นสูตรเด็ดเคล็ดลับแล้วก็เอาล่องไปเฮ็ด เอาล่องไปใส่เบิงสำหรับผู้หญิงไทยหรือผู้หญิงที่ใดที่มีกำลังดูใจกันอยู่หรือมีสามีแล้ว หรือมีนู่นนี่นั่นแล้ว เอาล่องล่องเอาสูตรนี้ไปเฮ็ดเบิงพี่น้องคันห้าเทื่อได้ดังใจได้จังใดอีหยังจังใดก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ไว้ในช่องของแม่ตายนะคะมื้อนี้แม่ตายก็สิลาไปก่อนเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะพี่น้องคันผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเอาไว้เพื่อสิบ่เป็นพลาด เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่ตายแล้วก็เป็นการให้กำลังใจแม่ตายนะคะ โอเคมื้อนี้แม่ตายต้องลาไปก่อนเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ